งานที่เป็นสีสันสำหรับงานตรวจประเมินสถานศึกษานะคะเด็กๆเขาก็ตั้งใจในการที่จะนำเสนอความรู้กันเป็นอย่างมาก
ครับ อ่า
รวมไปถึงเชฟคนนี้ค่ะเขาทำอะไรคุณผู้ชมลองไปดูกันค่ะ
ตัวแทนขององค์กรภาคประชากลางนะคะที่มาสอน นะคะของพัฒนาสังคมและความมั่นคง
เชฟคะเชฟเชฟตื่นหรือยังคะเชฟ
ครับ
นี่คือเชฟตัวจิ๋วค่ะมือตำน้ำพริกที่รอคณะกรรมการมาตรวจประเมินโรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการามอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ้โห อ้าว ตื่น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 
เชฟคะ ฐานสุดท้ายแล้วค่ะเชฟรอนานเกินไปหรือเปล่าเชฟก็เลยขออนุญาตพักสายตาแป๊บเดียวค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วทำเอาเพื่อนๆค่ะเออต้องปลุกค่ะเพื่อนค่ะ เออเพื่อนตื่นไม่เท่าไหร่ค่ะครูก็ต้องปลุกด้วยค่ะรวมกันปลุกกันไปสามคนแล้วค่ะก็ไม่ตื่นสักทีเออเชฟเชฟครับเชฟตัวจิ๋วตื่นแล้วนะคะตอนนี้แล้วพอตื่นปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็นำสากค่ะมาตำน้ำพริกโชว์ฝีมือเลยค่ะเพื่อนๆก็คอยจับครกให้นะคะแบบนี้เลยนะคะงานนี้ล่ะค่ะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา
โอ้โห <laughs> ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเป็นผลงานของนักเรียนตามฐานการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเขาก็มีหลายฐานด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีฐานพุดดิ้งจากนมโรงเรียนฐานแยกได้ไร้ถังฐานวิทยาศาสตร์สีเดินได้และฐานอื่นๆอีกมากมายเชฟเขาอยู่ฐานสุดท้ายพอดีไงเขาก็เลยรอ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 ยังไม่มาสักทีเออผมพักสายตาแป๊บเดียว
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ โอ้โห สงสัยเมื่อคืนเตรียมพวกวัตถุดิบนานไปหน่อยหลับดึกไงพอมาถึงเออ
น่าจะใช่เราต้องจำไง จำสูตรด้วยไงว่าตำยังไง
พอกำลังจะแข่งปุ๊บเอ้ายังครูยังไม่เดินมาถึงฐานสักทีหลับรอดีกว่านะหลับจนเพื่อนเนี่ยดูแววตาน้องเพื่อนข้างๆนี่ตื่นเถอะตื่นเถอะเนี่ยอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์ปลุกก็ยังไม่ตื่นนะฮะก็เป็น
ค่ะ
ภาพน่ารักสีสันที่มาฝากคุณผู้ชมนะครับ
น่ารัก เอ็นดู
อ่า ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ